สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับเบลอีกนะคะ ในเวอร์ชันเบลปี 2024 นะ มันค่อนข้างที่จะ weird มากในการกลับมาทำคลิปอีกครั้งนะคะ เพราะว่าหายไปหลายปีมาก แล้วก็กลับมาก็คือเป็นการเริ่มต้นที่แบบเปลี่ยนไปสิ้นเชิง เบลพูดเลยว่าแบบเปลี่ยนไปสิ้นเชิงมากนะคะ ในคลิปนี้ เบลอยากจะมาแชร์แล้วกันเนาะถึงเหตุการณ์ที่ทำให้เบล ต้องหยุดทำคลิปไปหลายปีมากนะคะ แล้วก็เพิ่งจะกลับมาในตอนนี้ บวกกับอยากจะมารีวิว Journey ต่างๆที่ผ่านมา แล้วก็อยากจะมารีวิวถึงปี 2024 นี้ด้วยนะคะ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แล้วก็ เราเติบโตขึ้นมายังไงเนาะ ก็คือ อยากจะมาแชร์ทุกๆอย่างให้ทุกคนทราบนะคะก็เราไปเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะคะ ทำไมถึงหายไป อาจจะมีหลายคนมากที่แบบไม่รู้ว่าเมื่อก่อนเบลทำคลิปเนาะ ก็คือช่วงโควิดเลยนะคะ เบลเริ่มทำคลิป YouTube เกี่ยวกับการแต่งหน้าแล้วก็ไลฟ์สไตล์อะไรเงี้ย ซึ่งตอนนั้นอ่ะเบลบอกเลยว่าแบบเบลมีไฟมากๆนะคะ ในการทำคลิปแล้วก็รู้สึกว่าแบบ มันดีมากๆเลย มันคิดบวกมาก มันมี energy ที่ดีมากๆ มันแบบอยากจะทำคลิปถ่ายทอด experience ต่างๆ ให้ทุกคนดูนะคะ และเบลก็ได้รับการ support จากพี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ คนรอบตัวเยอะมากๆเลยนะคะ ก็คือขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ แต่ว่าหลังจากนั้นอ่ะ พอโควิดมันซาลงใช่ไหม ก็กลับไปเรียนนะคะ แล้วก็มันเรียนหนักด้วย บวกกับเบลอกหักด้วยเนาะ เราจะไม่ลง detail ละกันเกี่ยวกับการอกหักนะคะ ก็ทำให้ รับรู้เรื่องราวต่างๆมากมายนะคะ เกี่ยวกับ bad comment ต่างๆนะคะ ก็เลยไม่มีความมั่นใจพอที่จะทำคอนเทนต์ในช่วงนั้นนะคะ เสียความมั่นใจไปเลย บวกกับเราก็ยังเดาตัวเองยังไม่สามารถรักษาตัวเองได้ดีพอที่จะมาทำคลิปอะไรนะคะ ก็เลยพักไปก่อน บวกกับช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่เบลกำลังจะเรียนจบ ชั่งใจนานมากว่าแบบเบลควรที่จะหางานหรือว่าเบลควรที่จะทำ YouTube ต่อไป คือเบลรู้ว่าตัวเองไม่สามารถทำสองอย่างไปพร้อมกันได้นะคะ ก็เลยตัดสินใจ เลือกที่จะเริ่มต้นงานให้งานมั่นคงก่อน แล้วค่อยกลับมาทำ YouTube แต่ทีนี้ก็คือการเริ่มงานใหม่ของเบลอะการเป็น first jobber มันไม่ง่ายเลยค่ะทุกคน มันกลายเป็นว่าเบลเลือกที่ทำงานผิด แทนที่เราจะได้เติบโตจากงานที่ดีนะคะ ก็กลายเป็นว่า เราได้ mental issue มาแทน เบลอะทำที่เนี่ยมาหลายเดือนมากนะคะ แบบเกือบปีเลย แล้วก็รู้สึกว่าคือเบลเป็นคนทำงานแล้วเบลก็เต็มที่กับงานใช่ไหม แต่ว่าพอทีเนี้ยเราทำถึงจุดนึงแล้วเรารู้สึกว่าทำไมเราถึงไม่ดีพอเลย เราก็เลยได้ปรึกษาคนรอบข้างนะคะ เราแต่ละคนก็ให้คำแนะนำมาว่าที่ทำงานอยู่อะ <laughs> มัน toxic อันเนี้ยมันคือเรียกว่า toxic ซึ่งเบลก็กลับมาดูแล้วก็แบบมันก็จริงว่าแบบมัน toxic จริงๆ ทั้งตัวงานเองที่รบกวนเวลาส่วนตัว แล้วก็ทั้งกับ job assignment ที่ค่อนข้างที่จะเอาเปรียบตัวเรานะคะ ซึ่งมันมีหลาย ๆ อย่างมากหลายเหตุผล ซึ่งเบลก็ไม่อยากจะไปลง detail ในตัวนี้มากนะ ก็เอาเป็นว่ากลายเป็นว่าจากที่เรา mental breakdown จากการอกหักอยู่แล้ว ก็มาเจองานอย่างนี้ก็ mental breakdown เข้าไปอีกนะคะ ก็เลยต้องใช้เวลาสักพักเลยในการ heal ตัวเองนะคะ ผลสุดท้ายแล้วอะด้วยความที่ mental breakdown ด้วย แล้วก็งานหนักด้วยนะคะ ก็เลยทำให้เบลอะไม่ได้ออกมาทำคลิปหรือว่าลงคลิปเหมือนที่ต้องการที่จะทำนะคะ หลังจากนั้นเบลก็ได้ย้ายงาน เบลตัดสินใจที่จะออกจากงานนะคะ แล้วก็ย้ายงานไปอยู่กับบริษัทหนึ่ง ซึ่งเป็นบริษัทที่เบลบอกเลยว่าแบบเขาช่วย groom เบลดีมากนะคะ งานเป็นระบบ แล้วก็หัวหน้าดี ทีมดีนะคะ เพื่อนร่วมงานดี เงินเดือนดี สวัสดิการดี ทุกอย่างดีหมดนะคะ เบลรู้สึก happy มากๆ ถึงแม้ว่างานจะหนักจริงๆ แต่ว่ามันเป็นการหนักที่แบบเรารู้สึกว่าเรา happy แล้วก็เราสบายใจที่อยู่ที่นี่นะคะ ด้วยความที่เบลทำงานที่นี่มาประมาณปีหนึ่งแล้วเบลรู้สึกว่าโอเคเบลมั่นคงแล้วอะไรเงี้ย ในช่วงปีหนึ่งอะค่ะ ด้วยความที่มันสบายใจมากอะเบลก็เหมือนกับได้ฮิลตัวเองไปในตัวด้วยค่ะ คือเหมือนกับมันมีความสบายใจ มีความ positive เข้ามาในชีวิต มันก็เลยทำให้เบลเติบโตมากขึ้น แล้วก็กล้าที่จะตัดสินใจ กล้าที่จะทำทุกอย่างต่างๆ ด้วยตัวเองมากขึ้น ในช่วง1ปีที่ได้ทำงานที่เนี่ย เหมือนมันทำให้เบลโตขึ้นมาก แล้วก็มีระบบความคิดที่ดีขึ้นมาก บวกกับเบล heal ร่างกายตัวเองด้วย heal จิตใจตัวเองด้วย มันทำให้เบลได้เปิดใจอีกครั้งในปีนี้นะคะ ก็คือปีที่แล้วเนาะ 2023 แล้วเบลก็รู้จักการ manifest นะคะ คือปีที่แล้วอ่ะ การ manifest ค่อนข้างที่จะใหม่ในประเทศไทยนะคะ แต่ทีเนี้ยเบลอะทำมาตั้งแต่ 5 ปีที่แล้วเบลเขียน journal เบลเขียน goals เบลเขียนอะไรคือเบลทำทุกปีแล้วก็เบลเห็นผลทุกปี แต่เบลไม่รู้ว่าสิ่งนั้นมันคือการ manifest แต่ว่าปี 2023 อ่ะเบลได้มา realize แล้วก็ได้มาทบทวนต่างๆด้วยตัวเองอะแล้วเพิ่งตระหนักได้ว่ามันคือการ manifest แล้วกลายเป็นว่ามีหลายสิ่งมากที่เบล manifest ไว้ตั้งแต่ 5 ปีที่แล้วมันเห็นผลปีที่แล้ว แล้วมันทำให้เบลเหลือเชื่อมาก กราฟชีวิตเบลพุ่งมาก คือแบบว่า มันเป็นอะไรที่แบบ เบลตกใจมากนะคะแต่ว่ารู้สึกว่าแบบเราโชคดีมากในการที่ได้รับอะไรแบบนั้นเนาะ หลังจากนั้นน่ะก็มีบริษัทหนึ่งที่เบลจบด้านนี้มาโดยตรงเหมือนมันเป็นสิ่งที่ปลูกฝังกันมาว่าเออจบเอกนี้มาแล้วก็จะต้องเข้าทำงานที่นี่ในตำแหน่งนี้อะไรเงี้ย ซึ่งเบลอะเคยอยากสอบอันเนี้ยตั้งแต่ช่วงแรกที่เบลเรียนจบ แต่เบลอะไม่ได้ลองสอบเพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงโควิดด้วย แล้วก็บริษัทก็pause การรับคนไปนะคะ ก็เลยไม่มีจังหวะที่จะได้สอบ พอเบลได้ไปทำงานอย่างอื่นนะเบลก็รู้สึกว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องมา strict อยู่แค่กับบริษัทเดียว เบลก็เลยไม่ได้ติดใจในงานด้านนี้มากนะคะ เบลไม่ได้อยากจะย้ายงานปีนี้ แต่ทีเนี้ยเหมือนโอกาสมันมาค่ะ ซึ่งเบลก็รู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้เสียหายอะไร เบลก็ยังโอเค เบลก็เลยรับข้อเสนอที่จะทำงานที่บริษัทนี้ พอตัดสินใจมาที่บริษัทนี้นะคะ เบลมีเวลาเตรียมตัวแค่1เดือนในการเปลี่ยนงาน ในการลาออกจากที่เก่า ในการเซ็นสัญญาทำสัญญา ในการย้ายที่อยู่ เพราะว่าเบลจะต้องย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดคนเดียวนะคะ ซึ่งเป็นจังหวัดที่เบลไม่เคยไปมาก่อนเลย
มาก ซึ่งวันนี้เรามาเปิดคลิปด้วยการที่เราย้ายมาอยู่สถานที่ใหม่ ซึ่งมันเป็นสถานที่ทำงานของเบลเองเนาะ มันจำเป็นต้องย้ายมาอยู่ เพราะว่า เราต้องทำงานที่ต่างจังหวัด ซึ่งมันเป็นต่างจังหวัดจริงๆ ที่แบบว่าไม่มีอะไรเลยก็เลยแบบ วันนี้มาคนเดียวนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะ ลำบากนิดนึง พี่เขาก็แบบสงสารว่าแบบไม่มีอะไรกิน พี่เขาก็เลยเอาอาหารมาให้ แล้วก็เอาน้ำมาให้ ซึ่งแบบอันนี้คือพยายามสั่งแก๊ปแล้ว แต่ว่ามันไม่มีใครรับจริงๆ มาดูกันนะคะว่าเบลจะอยู่รอดไหมในที่แห่งนี้เนาะ ของไม่ได้เก็บเลย
ด้วยความที่บริษัท provide ที่อยู่ให้เบลก็อยู่กับ roommate อีกคนนึง วันแรกๆเราก็ยังแบบไม่ชินเนาะ เพราะว่าเราอยู่กับใครก็ไม่รู้อะแต่ว่าพอไปเรื่อยๆอะเออ มันก็สนิทกัน มันก็รู้จักนิสัยกัน มันก็อยู่ด้วยกันได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไร ช่วงแรกอะมันเป็น ช่วงที่เบลปรับตัวเยอะมาก เพราะว่าความที่ก่อนหน้านี้เราทำงาน work from home อะเราไม่ได้เจอใครเลย เราเจอแค่ครอบครัวเรา เพราะฉะนั้นมันไม่ต้องคุยกับใครมาก เวลาคุยเราก็ประชุมกับทีมทางโทรศัพท์ทางแอป ประชุมอะไรเงี้ย ซึ่ง มันไม่ได้ใช้ energy อะไรขนาดนั้น แต่ว่าพออยู่ที่เนี้ยมันเป็นสังคมใหญ่มากขึ้น แล้วทุกคนมีความหลากหลายในนิสัย ความหลากหลายในการทำงาน มันเลยทำให้เบลต้องปรับตัวมากขึ้นนะคะ ในช่วงครึ่งปีแรกเลยก็ว่าได้ พอปรับไปได้แบบสัก 3 เดือน 4 เดือนเบลก็รู้สึกว่าโอเคมากขึ้นนะคะ ก็ทุกคนก็ nice ดีนะคะ แล้วก็เราอยู่กันก็ทำงานร่วมกันได้ตามปกติเนาะ ก็จะมาสู่หัวข้อที่บอกไว้นะคะว่าปี 2024 มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง อย่างแรกเลยก็คือแน่นอนแหละว่าเบลเปลี่ยนงานเนาะ แล้วเป็นการเริ่มงานช่วงต้นปี เพราะฉะนั้นมันคืองานใหม่ที่เบลได้มานะคะในช่วงต้นปี เป็นงานที่เบลไม่คิดไม่ฝันว่าเบลจะเข้ามาทำงานในสายงานนี้ได้ <laughs> ยัง still learning อยู่นะคะ แบบยังเรียนรู้ไปเรื่อยๆ อย่างที่สองเลยก็คือเบลย้ายออกมาอยู่คนเดียวนะคะ อยู่ต่างจังหวัดคนเดียว ซึ่งตอนแรกอะเดือน2เดือนแรกเบล struggle มาก เพราะว่าทุกอย่างมันไม่เข้าที่เข้าทาง แล้วเบลอยู่กับครอบครัวมาแบบตั้งแต่เด็กๆเลย ตั้งแต่เกิดเลย เบลก็รู้สึกว่าการที่เราอยู่กับครอบครัว มันไม่ได้ทำให้เรา generate ความคิดเราขนาดนั้น มันไม่ได้ทำให้เราโตพอที่จะรับรู้ความต้องการของตัวเองมากขนาดนั้นน่ะ เพราะว่ามันอยู่กันเป็นแบบ community มันอยู่กันเป็นครอบครัว แล้วเหมือนความชอบของทุกคนมันแชร์ร่วมกัน แต่ว่าพอเรามาอยู่คนเดียวแล้วอะค่ะ ทั้งหมดมันคือความชอบของเราอะ มันคือสิ่งที่เราต้องมอบให้ตัวเราเอง แค่ตัวเราเองเท่านั้นอะไรเงี้ย มันก็เป็นข้อดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ที่นี่มันสงบมาก มันก็เป็นข้อดีมากๆ ที่ทำให้เบลได้เรียนรู้ตัวเอง ได้รู้จักความชอบของตัวเอง ได้รู้จักนิสัยจริงๆของตัวเอง แล้วก็ได้รู้จักความต้องการจริงๆของตัวเองนะคะ เหมือนพอมันสงบอะ พื้นที่มันสงบ เราได้ยินเสียงของตัวเองชัดขึ้น เพราะฉะนั้นการจะทำอะไรอะ มันเป็นการทำที่แบบมันคิดมาแล้ว มันมีสติมากขึ้น แล้วก็มันเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ขอให้นั่นแหละมันคือสองสิ่งเลยที่เป็นแบบสิ่งที่ใหญ่ๆในต้นปีนะคะ พอมาอยู่กับตัวเองอะ อย่างที่บอกว่าเบลเรียนรู้การ manifest ใช่ไหมคะ พอปีนี้เบลก็เริ่มที่จะศึกษาการ manifest อย่างจริงๆจังๆมากขึ้น พยายามอ่านหนังสือ พยายาม meditation ศึกษามากขึ้นว่าการ manifest คืออะไร เราควรจะทำยังไง แบบอยากให้มันไปในทางที่ถูกต้องอะค่ะ เพราะว่าเราทำโดยที่เราไม่รู้ข้อมูล เราทำโดยที่เราไม่รู้อะไรมาตั้ง 5 ปีเนาะ เพราะฉะนั้นปีนี้เราก็คืออยากทำอะไรที่มันถูกต้องตาม process จริงๆของมันนะคะ ก็เลยลองทำ แล้วพออ่านหนังสือก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยที่หนังสือเขียนอะมันคือสิ่งที่เราทำและเราไม่รู้ ไม่เคยรับรู้เลยว่าอ๋อมันคือการ manifest นะ มันก็เลยยิ่งตอกย้ำเราว่าอ๋อสิ่งที่เราทำไป ตั้งแต่ตอนนั้นที่เราคิดว่าแบบมันคือการ manifest มันก็คือการ manifest จริงๆ เปิดใจปีที่แล้ว แล้วเบลก็ได้ไปเดทกับคนคนหนึ่ง ซึ่งมันก็เป็นผลพวงมาว่าทำให้ปีนี้เบลอกหักนะคะ <laughs> เบลไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นคนดีโดยเนื้อแท้ เบลก็เลยตัดจบไปนะคะ ไม่ได้สานต่อ แล้วก็ไม่ได้keep contact หรืออะไรเลย ช่วงนั้นก็เลยเป็นช่วงที่อกหักมากนะคะ เหมือนแบบเป็นการหักดิบตัวเองอะเพราะว่าเราไม่สามารถลด standard ของเราได้นะคะ เรา ก็ต้องหักดิบตัวเอง <laughs> มันก็คือเรื่องที่ถูกต้องอยู่แล้วนะคะ เบลก็เลยหักดิบตัวเอง แล้วก็ช่วงนั้นก็ sad นะคะ เราก็รู้สึกว่าความรักจริงๆมันจะเจอเราได้ตอนไหนอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าเรา fail มาหลายครั้งมาก แล้วเราแบบหมดศรัทธาในเรื่องความรักแล้ว แล้วเบลรู้สึกว่าปี 2024 อะ เบล ไม่อยากมีความรักแล้ว เบลอยากอยู่คนเดียว เบลอยากทำงาน เบลอยากแบบอยู่กับเพื่อน อยู่กับครอบครัว แบบให้เวลาตัวเอง เรียนรู้ แล้วก็แบบปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น พอหลังจากนั้นไม่กี่เดือนนะคะ เบลก็มีแฟน <laughs> งง ก็คืองง เบลก็งงเหมือนกัน เพื่อนเบลก็งงนะคะ เพราะว่าคนไม่ได้คิดว่าแบบเบลจะมีแฟนในปีนี้หรืออะไร แล้วเบลก็ไม่ได้บอกใครด้วย แบบไม่ได้ปรึกษาใครเลยนะคะ ว่าจะคบกับคนนี้หรืออะไรยังไง ก็มันเป็นการตัดสินใจของเบล ล้วนๆเลย แล้วก็ เป็นการตัดสินใจดีแล้วจริงๆ เพราะว่าก็คือเบลและเขามาเจอกันในวันที่เราทั้งคู่ต่างหมดศรัทธาเรื่องความรักอะค่ะ แต่พอเรามาเจอกันแล้วรู้สึกว่ามันจูนกันติด แล้วก็คุยไป keep contact ไปแล้วมันดีขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย ก็เลยคบนะคะ ก็กลายเป็นว่าปีนี้เบลมีแฟนเนาะ <laughs> ก็คืออันนี้ก็คือเป็นเรื่อง Amazing อีก เพราะว่าไม่ได้plan ไว้ในชีวิตนะคะ แล้วคบกับเขาไปเรื่อยๆอ่ะ มันกลายเป็นว่า เบลได้มา heal trauma ของตัวเองที่เบลก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเบลมี trauma อันนี้อยู่ เบลได้มา heal trauma ก่อนที่เบลจะคบแฟนนะคะ เบลรักตัวเองอยู่แล้ว เบลแบบรักตัวเองมาก แล้วก็ ใครที่จะแบบมา disrespect เบลคือไม่ได้เลย ทุกคนคือจะต้องแบบ คือเบลค่อนข้างที่จะดุมาก แล้วก็คือถ้าเกิดทำอะไรผิดนิดนึงเบลก็คือแบบ bye อะไรอย่างเงี้ย แต่พอเขาเข้ามากลายเป็นว่าทุกอย่างที่เขาทำอ่ะ มันทำให้เรายิ่งรักตัวเรามากขึ้นไปอีกอ่ะ แล้วก็ เราก็รักเขาด้วยเนาะ <laughs> แต่ว่าหมายถึงว่าเราก็ยิ่งรักตัวเราเองมากขึ้นไปอีกนะคะ มันก็เลยทำให้เราอ่ะมั่นใจมากขึ้น ที่จะกลับมาทำคลิปนี้ คลิปแบบนี้ให้ทุกคนได้ดูกัน เขาคอย support แล้วก็คอยอยู่เบื้องหลัง ความสำเร็จของเบลเลยก็ว่าได้เนาะเบลก็รู้สึกว่าโชคดีมากๆนะคะ ที่ได้เจอความรักในปีนี้สรุปรวมแล้วมันก็คือการที่ เบล ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วกันเนาะได้เริ่มต้นชีวิตตัวเองใหม่ ก็คือการย้ายออกมา อยู่คนเดียวใช้ชีวิตคนเดียวนะคะ แล้วก็การได้งานใหม่ เป็นงานที่มั่นคงประมาณนึงเนาะแล้วก็ยังไม่รู้ในเรื่องของอนาคตมากนักนะคะ แล้วก็ได้เริ่มต้นชีวิตความรักใหม่ <laughs> ได้เริ่มต้น mindset ใหม่ เหมือนเบลเคลียร์ทุกอย่างจบในปีที่แล้วหมดแล้ว ปีนี้มันก็เลยเหมือนเป็นการ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ที่เรารอคอยมานานนะคะ มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆ แล้วเบล appreciate มากๆ รู้สึกตัวเองโชคดีมากๆ ก็เลย อยู่ในจุดที่ เรารู้สึกว่าเราพร้อมแล้วที่จะกลับมาทำคลิป ที่จะกลับมาทำคอนเทนต์ มาแชร์ experience มาแชร์ความคิดของเราให้กับทุกคนฟังนะคะ การที่เบลได้เจอสิ่งแย่ๆมาเนี่ย แล้วเบลสามารถ heal ตัวเองได้อะเบลรู้สึกว่าเบลค่อนข้างเก่งประมาณนึง แล้วก็เข้มแข็งประมาณนึงแล้ว เบลก็เลยอยากจะมาแชร์สิ่งนี้ให้ทุกคน ได้พัฒนาตัวเองแล้วก็ได้ heal ตัวเองไปพร้อมๆกันนะคะ เบลอยากให้คลิปเบลหลังจากเนี้ยมันเป็นคลิปที่จะสามารถช่วยทุกคนได้มาก ที่สุดเท่าที่เบลจะทำได้เนาะก็สุดท้ายนี้อยากจะขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณครอบครัวเบลด้วย ขอบคุณเพื่อนๆเบลเพื่อนสนิทเบลทุกคน แล้วก็ขอบคุณแฟน <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปแล้วก็คอยติดตามกันนะคะ เบลพยายามที่จะ stay on positive energy นะคะก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะว่าคอนเทนต์หลังจากนี้มันจะมีอะไร เบลอยากจะทำให้มันมีประโยชน์มากขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันละกันมาเติบโตไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็มารักตัวเองไปพร้อมๆกันกับเบลนะคะ บ๊ายบาย see ya.